ใครที่คิดว่าตัวเองไม่มีเวลา อยากจะทำอันนี้ อยากจะไปเรียนอันนี้ อยากจะมีอาชีพตรงนี้ แต่ไม่มีเวลาเนี่ย เวลาเนี่ยเรา manage ได้ 24 ชั่วโมงเหมือนกันทุกคน ตอนนี้นะคะปุ่นก็เป็นคุณแม่ full time นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับลูกๆ 3 คนนะคะ ก็คอยดูแลทุกอย่าง มี passion ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร ขนม ออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการปลูกต้นไม้ ก็เลยทำทุกอย่างเลย ต้องยอมรับว่าการที่มีลูก 3 คนเนี่ย แล้ว character ไม่เหมือนกันเนี่ย แต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์ก็ไม่เหมือนกัน ถ้าถามว่าแบ่งเวลายังไงเนี่ย ก็คือค่อนข้างดูเป็นนาฬิกาเลยเป็นเวลาเลยว่า เวลานี้ฉันต้องจบอันนี้ภายในกี่โมง พยายามจัดให้ได้อะค่ะ ว่าอะไรมาก่อนได้อะไรไปหลังได้ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ลูกไม่ต้องเรียน เพราะว่าโควิด งานเราก็น้อยลงไป เพราะว่าโควิด มันก็ทำให้เรามีเวลามาค้นหาตัวเอง แล้วก็มาดูว่าสิ่งที่เราอยากทำจริงๆอ่ะ เอาเวลาที่ว่างตรงนั้นเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เช่นเราชอบทำขนมทำอาหาร ชอบอะไรเราก็ทำให้เต็มที่ไปเลย แล้วเราก็ฝึกทุกวันทุกวันให้รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันกลายเป็นอาชีพเราได้นะ คนที่เป็นแม่อย่างเราเนี่ยเวลาน้อยอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้เวลาว่างตรงนี้แหละ เพื่อที่จะทำให้ความฝันของเราเป็นจริง หรือให้เรารู้สึกว่าเรา happy มีความสุข แล้วมันเกิดเป็นอาชีพได้ ก็เลยเกิดเป็นอาชีพหลาย ๆ อย่าง คือบางครั้งคนเราอะค่ะ มักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่สำคัญก่อน แล้วก็ลืมมองสิ่งที่สำคัญ คุณจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญก่อนเป็นอันดับหนึ่ง แล้วค่อยแบ่งอีกประมาณ 1/3 หรือ 1/4 เนี่ยมาให้กับสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุด เพื่อให้ชีวิตของเราอะมีเวลาทำในสิ่งที่เราอยากทำที่เรารักมากขึ้น มีเวลาให้ตัวเราเอง แล้วก็ให้คนที่สำคัญสำหรับเรา ตอนที่ท้องลูก 3 คนนะคะ วันหนึ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองโทรมก็วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ เราจะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่เราสามารถทำได้ก่อน เช่น ดูแลรูปร่าง ดูแลอาหาร แล้วก็ออกกำลังกาย ที่สำคัญเลยก็เป็นเรื่องของความคิด เราต้องไม่เครียด การนอนพักผ่อนให้เพียงพอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องรักตัวเอง ถ้ารักตัวเองแล้วจะรักคนอื่นได้